วันนี้ช่างหนูจะพาซ่อมตู้เย็น side by side นะครับผมเป็นตู้เย็น 19.3 คิวนะครับเป็นรูปกระจกนะครับผมว่าสาเหตุของมันคือไม่เย็นนะครับผมคอมไม่เดินนะครับผมเดี๋ยวถึงจะพาตรวจเช็คนะครับว่าสาเหตุมาจากคอมไม่เดินเพราะอะไรนะครับผม ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาซ่อมตู้เย็น side by side 19.3 คิวนะครับอาการมันคือไม่เย็นนะครับผมคอมไม่เดินถูกต้องครับอาการคอมไม่เดินก็จะไม่เย็นนะครับผมช่างหนูจะพาตรวจเช็คนะครับผมเห็นไหมครับเป็นตู้เย็นกระจกนะครับผม โอเคนะครับด้านในนี้ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นช่องฟิตนะครับผม เพราะเขากดน้ำแข็งได้โอเคนะครับเพราะว่าด้านฝั่งนี้ครับ จะเป็นช่องแช่ผักธรรมดานะครับผมแช่อะไรต่ออะไรครับผมพวกน้ำดื่มอะไรครับผมก็ใหญ่พอสมควรนะครับผมเป็นตู้เย็นเขาเรียกว่าตู้เย็น side by side นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาตรวจเช็คนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผมลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับผมว่าคอมมันจะไม่เดินอย่างที่เขาว่าไหมครับผม โอ้ครับเห็นไหมครับนวัตกรรมใหม่นะครับผมก็ถนัดใครถนัดมันนะครับผมและแต่วิชาความรู้นะครับผมเดี๋ยวผมช่างหนูว่าจะดัดแปลงเข้าไปข้างในให้เข้าปกติครับผมไม่ต้องเจาะอย่างนี้นะครับผม เสียบปลั๊กนะครับผม สักพักนะครับ โอ้เห็นไหมครับคอมไม่เดินนะครับแป๊กแป๊กรีเลย์ดังจากๆนะครับผมถอดปลั๊กเลยนะครับผม ไม่ได้ครับลักษณะนี้มันน่าจะเป็นลักษณะของคอมช็อตนะครับผม ก็แกะน็อตมาก่อนครับมีที่ตัวก็ถอดออกมานะครับ ถอดแล้ววางไว้จุดนี้นะครับผม จะละไม่หายครับผมถ้าไปวางที่อื่นวางเป็นที่หายได้นะครับผม ก็จะเป็นการฝรั่งทำเกินนะครับ ใจเย็นนะครับทำอะไรต้องหนูย้ำจังนะครับใจเย็นอย่าใจร้อนนะครับผม ครับผมไว้ที่เดียวกันนะครับ ก็มีริมนี้ ยกออกมาเลยครับ นั่นครับผมวางแถบนี้ก่อนนะครับผมโอ้โหเห็นไหมครับเห็นทางหนูเห็นอะไรผิดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับอย่าหาทำนะครับผม เส้นนี้มีไฟนะครับผมมันเป็นตัวของ capacitor นะครับผมเขาเรียก capacitor นะครับผมเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กไฟดูทีนะครับ ดูด้านในมันก็จะเห็นชัดเจนนะครับผม เรียบร้อยผมช็อต ไปแล้ว เบรกเกอร์ตัดนะครับผมยกขึ้นนะครับ ตกลงเสียบไม่ได้นะครับผมเมื่อกี้เสียบปลั๊กเบรกเกอร์ตัดนะครับผม เดี๋ยวหนูจะพาดูนะครับผมสาเหตุที่ว่าคอมตัวนี้มันช็อตเกี่ยวกับว่า มันเป็นคอมตู้เย็น 13 คิวนะครับผมเพราะว่าเขาเรียกว่าแรงไม่ได้จริงๆตู้เย็นไซส์ใบนี้ต้องใช้แรงขนาดเขาเรียกว่า 1/4 1/5 นะครับผมอันนี้ 1/2 นะครับผมไม่ได้นะครับผมและเขามาใส่รีเลย์ตัวนี้เป็นรีเลย์คอมตู้แช่นะครับไม่ได้นะครับผม เห็นไหมครับคอมก็เลยพังนะครับผมเพราะว่าเหมือนข้าวปลาพัดลมนะครับถ้าใส่ไมโครมากมันก็ทำให้รอบน็อกรอบได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นคอมตู้เย็น 13 คิวธรรมดานะครับผมแต่ตัวนี้ต้อง ระวังตรงนี้นะครับก่อนจะถอดจับรีเลย์นั้นเดี๋ยวต้องไล่ไฟออกนะครับผมอาจจะมีไฟตกค้างนะครับเพราะว่ามันเป็นค่าประจุไฟนะครับผม ระวังนะครับป้องกันไว้ก่อนครับมันน่าจะมีไฟค้างอยู่นะครับผมต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ไม่มีครับถือว่าโชคดีนะครับผมก็ถอดนี้มานะครับ ได้เลยครับผม ถอดมานะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวช่างหนูจะเปลี่ยนคอมนะครับ คาปาตัวนี้ คอนเดนเซอร์ตัวนี้ช่างหนูจะไม่ใช้นะครับผมและก็ ไอ้ตัวนี้รีเลย์ตัวนี้ช่างหนูก็จะไม่ใช้นะครับผมเอาออกไปเลยนะครับผม ไม่ต้องใช้นะครับผมออกนะครับ มันเป็นคอมตู้เย็นประมาณ13คิวไม่ใช่ประมาณนะครับ13คิวนะครับ อันนี้ครับมันเป็นรีเลย์ของคอมตู้แช่จะมาใส่คอมตัวนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าแรงมันไม่ได้นะครับผมเพราะมันเกินนะครับผมมันจะช็อตรอบทันทีที่ผมช่างหนูเสียบปลั๊กเมื่อกี้ทำสอง ไฟดับเลยครับดับเรียกว่าดับทั้งบ้านนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าหนูต้องการวัดน้ำยาดูก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะครับว่ามันมีน้ำยาหลงเหลือหรือเปล่าครับผม ต้องดูก่อนว่าน้ำยาจะหลงเหลือหรือเปล่าว่ามีการรั่วซึมหรือไม่ครับมันก็ดีตรงนี้อย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการลดขั้นตอนนะครับผม นั่นนะครับผมโอ้เปิดสอนน้ำยาออกเลยครับผมแสดงว่าสอนเขาใช้ไม่ได้นะครับได้ยินเสียงไหมครับ ใส่ไปครับผม มับเข้าไปนะครับโอ้ย น้ำยาก็อยู่ในเกณฑ์ก็จะพอดีนะครับผมก็คือแสดงว่าการรั่วซึมไม่มีนะครับก็ถือเป็นการโชคดีนะครับ แต่ปกติก็จะน้อยไปสักหน่อยนะครับมันจะอยู่ในเกณฑ์สั้นเลข70นะครับผมตู้เย็นตัวนี้อยู่ประมาณน้ำยาก็ประมาณ190กรัมนะครับผม ก็เรียก70แก่ๆนะครับเมื่อเติมได้แล้วปริมาณแล้วเดี๋ยวหนูจะสอนให้เสร็จครบเซตเลยนะครับผมว่าวิธีการเติมน้ำยาเท่าไหร่ยังไงนะครับผม ก็เสียงรถดังน่าดูนะครับผมมาดูตามขั้นตอนนะครับผม ปล่อยนี้ออกก่อนนะครับ สรุปแล้วคอมนี่เสียบไม่ได้แล้วนะครับเสียบด้วยไฟดับทั้งบ้านนะครับผม ตู้เย็นตัวนี้ครับเขามีคอมสตาร์ทอยู่แล้วนะครับผมอยู่ในนู้นนะครับผม เขามีคอมช่วยอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวท่านจะต่อตรงนี้ครับ จะต่อนี้ใช้กับรีเลย์อีกตัวนะครับไม่ต้องใช้ตัวนี้ที่เขาต่อมานะครับผม ก็อันนี้ ต่อน้ำยาให้ออกหมดก่อนนะครับผม ที่ช่างหนูบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเขารู้หรือไม่รู้นะครับผมถ้าเขารู้ก็คงจะไม่ทำอย่างนี้ครับผมถ้าทำที่ถูกต้องไม่ต้องใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าคอมตัวนี้มันเป็นคอมตู้เย็นธรรมดานะครับผม13 คิวนะครับช่างหนูต้องการถอดดีก่อนนะครับ ถอดตามขั้นตอนนะครับผมเดี๋ยวดูเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับผม นะครับเอาแผ่นรองก่อนนะครับ เพราะว่าต้องกันอะไรครับกันพัดลมของตู้เย็นตัวนี้นะครับผม ก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันนี้ออกไปก่อนนะครับผม และเมื่อมั่นใจว่าน้ำยาหมดแล้วนะครับเราก็ปลดท่อออกนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ช่างหนูจะนำหลบเข้าไปข้างในนะครับ เอาคอมออกมาก่อนนะครับผม ครับผมออกมาครับกันโดนใบพัดนะครับผมมันเหี่ยวได้นะครับ โอ้ยาวครับลึกครับ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปก็ นำคอมออกนะครับผม อันนี้เขาจะใส่ไปแค่3ตัวนะครับผม3ตัวก็ถือว่าโอเคนะครับจะใส่4ก็ได้แต่สมมติว่าบางรุ่นจะมีแค่3ตัวนะครับผม ครับผมตัวในเป็นไงครับหลวมไหม ก็ยังแน่นครับผม อยู่ที่แคบก็จะทำงานลำบากนะครับ จะช้าหน่อยครับไม่เป็นไร หมับเลยนะครับผม เสียไปแล้วครับเอาออกไปก่อนเลย ตัดเลยครับผม ก็จะลองเสียบไปได้แล้วนะครับเพราะว่ามันช็อตไปแล้วครับผมเมื่อสักครู่เบื้องต้นตอนต้นนั้นเสียบไฟดับทั้งบ้านนะครับ เห็นไหมครับเป็นคอม 1/2นะครับผมไม่ได้นะครับผมใช้แบบนี้ไม่ได้แรงม้าไม่ได้นะครับผมแล้วไปใส่ ไอ้คาปาตัวนี้ มันเป็นของรีเลย์ตู้แช่ไม่ได้นะครับแล้วพ่วงแคปคาปาก็จบเลยนะครับผมออกไปนี้ก่อนนะครับ หมักไปเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเอาคอมก่อนนะครับผม นี่ครับ ต้องตัวนี้ครับผมเห็นไหมครับ1/4ครับผมโอเคนะครับ และทั้งหนูได้ถ่ายน้ำมันคอมไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวประกอบไปเลยนะครับผม ก็อาศัยตัวนี้ ที่มีอยู่นะครับยางนะครับผมการโยกตัวนะครับ ครับผมใส่ไปนะครับ หมับนะครับ ครับผมเดี๋ยวเสร็จงานเก็บร้อยแล้วก็ไขเข้าเต็มลงที่นะครับผม ถ้ามันลงตัวมันก็จะไม่ปีนเกลียวมือขันเข้าได้เลยครับเห็นไหมครับ ตัวไหนที่สุดครับผมสุดพอดีแล้วครับผมมันถูกเกลียวถูกขากันพอดีนะครับ แต่ถ้ามี4ก็ใส่4นะครับแต่นี่เขามีมา3ก็ใส่3ไปก่อนนะครับผม นั่นครับผม ทีนี้อย่าลืมมันนี้ออกนะครับ นี่ครับผม เอาออกเลยครับผม ลองทาบดูนะครับผม บานรูหน่อยครับโอเคครับ ดูนะครับจะเบี้ยวสักหน่อยนะครับ เราจะเอาอันนี้เข้าไปอย่างนี้แต่ยังไม่เข้านะครับ เป็นการดัดให้เข้านะครับผม มันจะไม่ต้องโด่มาเหมือนอันเก่านะครับ นี่นะครับ ทีนี้เก็บรายละเอียดที่หลังนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อท่อ หายนี่ก่อนนะครับ ก็พูดง่ายกับท่อที่ล้มออกแล้วนะครับผม นั่นนะครับ หมับเข้าไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวทำการเชื่อมซะก่อนเลยครับต้องวางแผนไว้ก่อนนะครับผมจะทำอะไรนะครับผม ใส่สอนรอไปเลยนะครับผม เพราะว่า เขาเพิ่งทำมาไม่ถึงอาทิตย์ครับผมเดี๋ยวดูนะครับระบบว่ามันสะอาดหรือเปล่ามันโล่งหรือเปล่านะครับถ้าไม่โล่งก็ต้องล้างนะครับผม กันนะครับ การใบพัด เฉียวย่นได้นะครับผมว่าความร้อนนะครับ โอเคนะครับ เอาออกมาก่อนแล้วครับ ให้กลมแล้วครับผม จะถามว่าเอาไว้แถบนี้ได้ไหมสอนนะครับได้นะครับผมแต่นี่ความสะดวกมาสะดวกนี้ก็ต่ออย่างนี้เลยนะครับผม ครับผมต่อไปเป็นขั้นตอนต่อนะครับจะยุ่งสักหน่อยครับผมเดินไปเอาอุปกรณ์นะครับผมไม่ได้ตะเตรียมมาไว้ครับผมเขามีคาปาอยู่แล้วครับผมอยู่ที่กล่องควบคุมนะครับผมตัวที่หนูใส่ได้เป็นคอม1/4นะครับได้สบายๆนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้เสียบที่ เลข5นะครับผม โอเคนะครับ หมับเลยนะครับผม อันนี้ที่ต่อแคปสตาร์ทเสียบที่เลข6ขา6นะครับผม ก็เป็นการต่อคอมเองง่ายๆนะครับ เสียบที่นี่ครับก็รีเลย์ก็ overload ก็เสียบ overload นะครับ หมับเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาลองดูครับว่าคอมทำงานหรือไม่นะครับ ต้องทำสิครับเป็นคอมที่ตัดเตรียมไปแล้วนะครับผมของช่างหนูนะครับมีอยู่พอดีนะครับผมต่อไปดูความเรียบร้อยแล้ว เสียบปลั๊กนะครับ เสียบนะครับ หมับ ดูนะครับผม เห็นไหมครับ ลมก็จะออกมานี่นะครับ เดี๋ยวรันดูนะครับว่ามีน้ำมันหรือเปล่าครับเพราะว่าเขาได้ล้างมาแล้วได้ทำมาไม่ถึงอาทิตย์นะครับผม ถ้ามีน้ำมันทั้งหนูก็ต้องเปลี่ยนก่อนเด้อครับถ้าไม่มีทั้งหนูจะไม่เปลี่ยนนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมแต่ถ้าไม่มั่นใจ จะล้างได้ก็ดีนะครับผมแต่ดูก่อนนะครับเพราะถ้ามีน้ำมันกระจายออกมาต้องล้างนะครับผม ดูว่ามากหรือน้อยมากก็ต้องล้างนะครับถ้าน้อยก็บีบจนหมดไอน้ำมันนะครับแต่นี่ไม่มีนะครับผม นี่ครับนี่เขาเรียกเป็นการรันไล่ระบบของตัวเองให้มันโล่งนะครับผม ดูช่างหนูแล้วง่ายครับ ดูแรงดันมันนะครับ ครับผมต้องฟังเสียงนะครับดังปุ๊กมาอย่างนี้แน่นอนครับไม่ใช่ฟ่อมาค่อยๆไม่ได้นะครับผมถ้าคอมเล็กกว่าแรงดันน้อยกว่าไปเอาคอม1/1ใส่1/2ใส่ มันก็จะแรงได้พักเดียวนะครับเขาเรียกว่าระบบการทำงานนั้นมันไม่ไหวครับแบกรับภาระเยอะเอาไปใส่ไม่ได้แรงม้ามันไม่ได้นะครับยังไงก็พังครับผมและสำหรับตัวนี้เขาไปใส่คอมธรรมดาแล้วไปใส่รีเลย์ของตู้แช่ใส่แคปคาปาด้วย เรียบร้อยครับไม่ถึง 2-3 วันนะครับโอเคครับผมจบครับ พอนะครับแรงดันดีมากเลยครับผมขั้นตอนต่อมาเราก็ต้องนี่ครับประกอบตรงนี้ครับเอาไปอย่างนี้ เพื่อเป็นการเก็บครับผม นี่เห็นไหมครับ เราจัดเรียงสมัยครับให้มันอยู่ตามระเบียบมัน เอาละครับผม เอาละครับได้เลยครับ เดี๋ยวจะได้เชื่อมแว็กเติมน้ำยากันแล้วครับผมดูคลิปช่างหนูแล้วคุ้มครับผม อย่างว่านะครับขั้นตอนเชื่อมสำคัญสุดนะครับ เขาเรียกว่ามากๆเลยครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการแว็กเติมน้ำยานะครับผม อันนี้ก่อนเราเตรียมดัดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาเท่าเติมยาเสร็จก็เข้าที่เข้าต่างเย็นแล้วครับผม หมับไปเลยครับ โอเคครับเตรียมอุปกรณ์แว็กครับผม ทำตามขั้นตอนนะครับเดินวุ่นอยู่คนเดียวก็อย่างนี้นะครับผม ใจเย็นเดี๋ยวก็จะออกมาดีครับผม ไปใจร้อนไม่ได้ครับ กับทางหนูสายทีเดียวกันนะครับผมด้านซ้ายมือก็เสียบเข้านี่แหละครับผม มีแทบทุกคลิปนะครับผมหนูทำอะไรทำครบหมดทุกอย่างนะครับผมเส้นที่2เส้นกลางก็เข้าเครื่องแว็กนะครับผมจำไม่ง่ายนะครับ โอเคเสียบปลั๊กแล้วนะครับผมทำการแว็กเดี๋ยวหนูจะแว็กทิ้งไว้สัก20 นาทีนะครับ เพราะตู้มันใหญ่ครับมันก็จะลงช้านะครับผมเพราะว่า ท่อเขาท่อร้อนนี่จะ ยาวมากนะครับผมหลายเมตรเลยทีเดียวครับรอบตู้ เพราะว่าเห็นไหมครับนี่ก็คอยร้อนนะครับผมสำคัญนะครับพัดลมต้องติดนะครับผมพัดลมตัวนี้ไม่ติดความเย็นจะไม่มีนะครับผม ต้องแน่นหมดทุกเส้นนะครับผม นะครับเดี๋ยวที่เราจะแว็กทิ้งไว้20 นาทีนะครับผม ครับวางตรงนี้นะครับ โอเค20 กว่านาทีแล้วครับผมปิดก่อนนะครับผม ปิดนะครับ โอ้โหเสียงรถได้ดูครับผม ฟังเสียงนี้นะครับผมเสียงไม่เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับเสียงไม่เปลี่ยนครับปิดครับผม แมปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10-20 นาทีก็ได้นะครับผมเข็มไม่ถอยกลับแล้วก็มาเติมยากันนะครับ นานแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเติมน้ำยากันเลยดีกว่า ครับผม20 กว่านาทีแล้วเห็นไหมครับเหมือนเดิม แสดงว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับผมคือปกติไม่มีการรั่วซึมนะครับโอเคนะครับผมอันนี้ไม่ต้องกัดเวลานะครับเราจะทิ้งไว้ครึ่งค่อนวันก็ได้แล้วแต่นะครับผมถ้าไม่มั่นถ้ามีเวลาก็ค่อยมาดูก็ได้แต่ส่วนมากก็20 นาทีก็รู้ผลแล้วครับว่ารั่วไม่รั่วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำยากันนะครับผมก็ปลดที่ออกมาเลยนะครับ ฝั่งนี้ครับผม นี่น้ำยาครับ134นะครับผมของเบอร์ตู้เย็นอันนี้มันใช้น้ำยา134ครับการเติมนั้นจะอยู่ที่ว่าน้ำยาตู้นี้อยู่ที่ประมาณ190กรัมนะครับ หมุนนะครับ2รอบนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับโอเคนะครับผมและไล่อากาศนี้ครับผมมันมีอากาศคาอยู่นะครับ ครับผมจะนานครับนานเปลืองครับผม และเปิดครับ ฟังเสียงคอมเดินฟังเสียงคอมน้ำยาดังฟิ้งครับเกตนะครับ ครับเสียงเบาไปแล้วปิดครับ โอเคครับ เสียงเบาไปแล้วปิดครับผมหมับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับผม เสียบปลั๊กครับ ปลั๊กนี้หลวมครับย้ายครับผม เราจะได้ยินเสียงโอโหลดดังแป๊กๆตรงนู้นนะครับ ครับผมเห็นไหมครับแล้วคอมก็จะเดินนะครับ เห็นไหมครับเดินแล้วครับผมนี่ครับอันนี้มาแล้วน้ำยาดูดเข้าไปแล้วครับผม ปล่อยสักพักก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งเติมน้ำเข้าไปนะครับ เติมเข้าไปครับ2 3 4 5ปิดครับ เห็นไหมครับที่ช่างหนูเติมบ่อยทีๆหลายๆเที่ยวนี่ครับคือปกติท่อเนี้ย ท่อที่เราเติมน้ำยามันจะต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับทางท่อหูเดียวนะครับแต่ทางหนูเอาไปคู่กันกับท่อไฮกับท่อโลคู่กันนะครับ มันก็จะเติมลำบากน้ำยามันจะเข้าช้านะครับผมเดี๋ยวช่างใหม่อาจจะตกมาตายได้ว่าเอ๊ะเห็นช่างหนูเติมหลายเที่ยวน้ำยาตันหรือเปล่าตันไหมไม่ตันนะครับผมมันจะเข้าช้าสำหรับตู้นี้ก็ประมาณ190กรัมนะครับผมใช้ประสบการณ์แล้วนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปช่างหนูมีอธิบายฟังครับว่าสาเหตุว่าจะทำยังไงถึงจะง่ายสะดวกนะครับผมแต่มันก็เติมได้นะครับผมเหมือนกันนะครับสำหรับช่างใหม่ก็จะเดี๋ยวตกมาตายนะครับ เห็นไหมครับเข็มจะนิ่งอยู่ระดับนี้นะครับผม ก็จับนี่ดูนะครับ โอ้ร้อนเลยทีเดียวครับโอ้ใช้ได้นะครับเติมหน่อยนะครับผม โอเคครับพอนะครับผมแค่นี้ครับผม ครับผมถ้าลงต่ำมาไม่ได้ต้องอยู่ประมาณเลข0เนี่ยครับผมโอเคนะครับ นี่ร้อนเผาเลยครับผมโอเคเลยนะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับผม ก็ง่ายๆนะครับผมการดูสเปคคอมสั่งซื้อที่ร้านที่เราเคยซื้อแล้วก็จะบอกคิวเขาว่าใช้แรงม้าเท่าไหร่เขาก็จะรู้นะครับผมร้านขายคอมนะครับผมบางท่านอ่านสเปคคอมไม่เป็นนะครับครับพอสำหรับไซส์ใบตัวนี้เขาจะใช้อยู่ในเกณฑ์ของ1/5 1/4นะครับผมใช้ได้นะครับผมแต่คอมที่เขาใส่มานี้มันจะอยู่มันเป็นคอมที่ว่า13คิวนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้201นะครับผม เห็นไหมครับแต่ตัวนี้205นะครับผม แต่เรื่องการสั่งซื้อนั้นบางท่านอ่านสเปคคอมไม่เป็นก็บอกตามร้านเขาว่าต้องการคอมตู้เย็นกี่คิวก็ได้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ช่างหนูขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผม โอเคนะครับมีอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูด้วยนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ ครับผมผ่านไป 3-4 ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะมาสรุปให้ฟังด้วยเหตุผลนะครับผมว่าดูนะครับ 3-4 ชั่วโมงก็ ไอเข็มตัวนี้จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมมันพูดง่ายเลยสูงมานิดหน่อยครับผม แค่นั้นเองครับพอถ้าเดินสะดวกปกติแล้วนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวช่างหนูจะบอกวิธีช่วงนี้อีกแบบหนึ่งครับสำหรับหูเติมน้ำยานะครับตามหลักจริงๆแล้วท่อนี้ท่อดูดนะครับต้องอยู่กับท่อคอยร้อนนะครับผมอยู่คู่กันนะครับผมและถ้าทำแบบนี้การเติมน้ำยาสำหรับช่างใหม่นั้นจะเติมลำบากนะครับผมทำเติมยากขึ้นนะครับผมพูดสรุปเป็นง่ายคือตามหลักจริงแล้วเติมน้ำยาเนี่ยต้องมาอยู่ช่องนี้ครับตรงทางซ้ายมือนะครับผมที่เติมน้ำยาจะสะดวกและง่ายสำหรับช่างมือใหม่จะเติมได้ง่ายแต่เติมด้านนี้จะวัดน้ำยาได้ยากครับในการเติมนะครับถ้าไม่เชี่ยวชาญในการชำนาญนะครับผมแต่ที่หนูที่สะดวกสบายคือ ไม่ต้องต่อท่อมาย้ายใส่ตรงนี้แค่นั้นเองครับผมแต่ก็เติมได้ทั้งสองข้างแต่ถ้าสะดวกต้องย้ายจากท่อนี้ที่เราเติมน้ำยาที่แว็กต้องอยู่ข้างนี้นะครับผมจะง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะพาไปตรวจเช็คอุณหภูมินะครับผม นี่ครับผ่านไป 3-4 ชั่วโมงนะครับผม ฝั่งซ้ายมือเป็นช่องฟิตนะครับผมลบ25 องศานะครับผมคือสมบูรณ์แบบนะครับผมถ้ามาไม่ถึงแสดงว่าระบบความเย็นนั้นล้างระบบไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมฝั่งนี้ถ้าเราตั้งไว้1ก็อยู่1นะครับ เห็นไหมครับ คือ1องศานะครับผม แต่จริงๆแล้วทั่วไปก็จะตั้งไว้แค่3ก็ได้อยู่ในเกณฑ์นี้ได้ตลอดนะครับผมฝั่งนี้นะครับดูนะครับเห็นควันนะครับผมลบ25องศาสามารถทานน้ำแข็งได้นะครับผม นี่ครับไอจะเห็นน้อยหน่อยนะครับเพราะแสงมันบังนะครับโอเคนะครับ สามารถทานน้ำแข็งได้เลยกดเป็นก้อนได้สบายๆนะครับผมเห็นไหมครับไอเย็นฟุ้งเลยครับผม แต่ลบ25องศาสบายอยู่แล้วครับผม แต่ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็ นี่ครับ3 องศานี่ครับไอเย็น เย็นฉ่ำยิ่งกับข้าวเซเว่นนะครับว่างั้นนะครับผมแต่ถ้าเย็นมากกว่านั้นถ้าติดลบไม่ได้นะครับติดลบเราแช่ผักแช่อะไรจะตายนึ่งนะครับผมโอเคนะครับนี่คือสมบูรณ์แบบนะครับผมแต่ปกติแล้วก็ใช้ความเย็นติดลบนี่อยู่นะครับประมาณ3-4 ชั่วโมงนะครับผมติดลบถึง-20 -25นะครับผมประมาณนั้นนะครับผมแต่ถ้าเกินเป็นวันแล้วก่อนจะติดลบแสดงว่าการล้างระบบไม่สมบูรณ์นะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม นี่เราเอาออก นี่ เอาออกไว้ตั้งแต่ปิดนะครับกัน หนูก็แมลงได้ ไม่เราไม่จำเป็นต้อง กดนะครับกดให้มันเสมอกัน นี่ช่องนี้คือต้อง ระบายอากาศก็จริงนะครับแต่มาป้องกัน สิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับ นี่สายนี้คือสาย เขาเรียกว่าสายน้ำทิ้ง ตอน ที่ตู้ตอนที่ละลายน้ำแข็งออกมา ต้องใส่นะครับอันนี้ที่ผมถอดออกมาดูแบบว่า น้ำมันหยดละลายเต็ม 100% หรือเปล่าถ้าหยดละลายมาแล้วคือสองข้างคือเกณฑ์น้ำแข็งปกติละลายน้ำแข็งนั้นปกติอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ทำไมละลายไม่ได้ครับงานเข้า กดเงี้ยงนี่ งับเข้าไป นั่น ต้องอยู่ในเดือยนี่ไอ้นี่ไม่มีโผล่แล้วครับเห็นไหม เดี๋ยวเอา น็อตมาใส่ ด้านหลังนี่มีผลกับความเย็นนะครับไม่ใช่ไม่มี ปิดให้ลม เขาต้อน ตบตีคอยร้อน ความเย็นจะดีขึ้น ไม่ใช่ว่ากัน สิ่งแปลกปลอมเข้าอย่างเดียวนะครับ นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม งับเรียบร้อย นั่น โอเค <laughs> แน่นอนเลย